เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ในขณะที่คนไทยกำลังใจจดใจจ่อไปที่สถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ปรากฏว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานายโรเบิร์ตอัมสเติร์ดัมทนายลูกจ้างของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็ได้เดินทางเข้ามายังประเทศไทยค่ะท่ามกลางข้อสงสัยของสังคมไทยว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่เข้าจับกุม ในขณะเดียวกันค่ะก็เป็นคนเสื้อแดงที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยค่ะ
There can never be a situation again in this country where the army is allowed to comment on the activities of the government.
เขาบอกว่าในประเทศนี้นะคะมันไม่ควรที่จะมีสถานการณ์ที่ว่ากลุ่มพวกนายทหารเนี่ยได้รับอนุญาตให้แสดงความคิดเห็นทางด้านการเมือง
Every week or two weeks, I read Prayut's comments about the government in Thailand.
เขาบอกว่าเป็นแบบว่าเป็นประจำเลยทุกอาทิตย์หรือไม่ก็ทุกสองอาทิตย์นี่แหละเขาจะได้อ่านคำความคิดเห็นของคุณประยุทธ์เกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะคะสถานการณ์การเมืองไทย
I think we should tell him to get a job at the Bangkok Post.
เขาบอกว่าเขาเราควรจะบอกให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยไปหางานทำที่หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์นะคะ
But this is only the beginning of the struggle.
เขาบอกว่าแต่ไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นเพียงแค่ก้าวแรกเท่านั้น
It is critical to understand that without the facts around the murder of those who were killed last year, true justice and democracy will never occur in Thailand.
เขาบอกว่าแต่มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องเข้าใจว่าหากไม่มีการค้นหาความจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิต ของผู้เสียชีวิตเมื่อปีที่แล้วนะคะความยุติธรรมอย่างแท้จริงแล้วก็ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงไม่มีทางเกิดขึ้นได้
There can be no impunity.
เขาบอกว่ามันก็ไม่สามารถที่จะมีที่จะปล่อยให้ทหารไม่ต้องรับผิดได้เช่นกันนะคะคือปล่อยให้คนที่ทำความผิดเนี่ยไม่ต้องรับผิดเราจะต้องไม่ให้มันเกิดขึ้น
And there should be no coup-based law.
แล้วก็ไม่ควรที่จะมีกฎหมายที่อนุญาตให้มีการทำรัฐประหารด้วยเช่นกัน
Thailand does have a unique history.
เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างมีความเป็นเฉพาะนะคะ
And institutions that are beloved by many.
แล้วก็เป็นสถาบันที่ ได้รับที่ทุกคน รักนะคะ
It is important that democracy in Thailand only reinforces the ability of all institutions to function.
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องบังคับใช้รัฐธรรมนูญนะคะให้สถาบันพวกนี้ทำงานได้อย่างจริงจังแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ชื่อของโรเบิร์ต อัมสเตอร์ดัมเป็นที่รู้จักตั้งแต่ช่วงการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในระหว่างที่คนเสื้อแดงและพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกำลังเปิดเกมรุกไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์และกองทัพทุกทิศทุกทางไม่เว้นต่างประเทศ จึงเป็นที่มาของการแต่งตั้งให้นายอัมสเตอร์ดัมเป็นล็อบบี้ยิสต์พันตำรวจโททักษิณชินวัตร สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัทกฎหมายอัมสเตอร์ดัมแอนด์พีรอบออกคำแถลงว่าได้รับการแต่งตั้งจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรให้เข้าช่วยเหลือการต่อสู้ฟื้นฟูประชาธิปไตยและหลักนิติธรรมที่ยังกำลังดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันในประเทศไทยคำแถลงยังระบุอีกว่ารู้สึกยินดีที่ได้รับการว่าจ้างจากพันตำรวจโททักษิณให้ทำงานในเรื่องที่มีความเร่งด่วนนี้และเราทราบดีถึงความสลับซับซ้อนและความอ่อนไหวอันท้าทายยิ่งของวิกฤตทางการเมืองซึ่งกำลังคลี่คลายให้เห็นโฉมหน้าของสังคมไทยส่วนดีกรีที่ถึงกับทำให้พันตำรวจโททักษิณตัดสินใจเรื่องมาทำโทรโข่งฝ่ายประชาสัมพันธ์นั้นว่ากันว่าเป็นเพราะผลงานที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นนักกฎหมายที่สามารถผสมผสานประเด็นข้อกฎหมายกับสถานการณ์ทางการเมืองได้อย่างลงตัวแล้วแต่จะได้รับมอบหมายจากผู้ว่าจ้างทั้งการฟ้องร้องรัฐบาลรัสเซียในยุคของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและรัฐบาลสิงคโปร์เรียกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงจนได้รับการสู่ฮกจากพันตำรวจโททักษิณนับแต่นั้นเป็นต้นมาในอัมสเตอร์ดัมก็เคลื่อนไหวแก้ต่างให้พันตำรวจโททักษิณในทุกๆเรื่องอย่างเป็นขั้นตอนรวมไปถึงการรับหน้าที่เป็นทนายให้กับคนเสื้อแดงและเป็นผู้ประสานงานในการที่จะนำเอาคดีคนเสื้อแดงเข้าสู่การพิจารณาของศาลอาญาระหว่างประเทศจนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม ได้เผยแพร่สมุดปกขาวชื่อการสังหารหมู่ที่กรุงเทพเสียงเรียกร้องหาความรับผิดชอบความยาว เจ็ดสิบเจ็ด หน้าโดยเป็นการอธิบายจุดเริ่มต้นของวิกฤตประเทศไทยการก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและพ้นจากตำแหน่งของพันตำรวจโททักษิณขบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองของกลุ่มเสื้อเหลืองและเสื้อแดงเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างการชุมนุมใหญ่ของคนเสื้อแดง หกสิบแปด วันในกรุงเทพระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากการตรวจสอบพบว่าเนื้อหาของหนังสือมีความหมิ่นเหม่ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และศาลซึ่งถูกเปิดเผยโดยนายวัชระเพชรทองสสประชาธิปัตย์อย่างเช่นครอบงำศาลยึดทรัพย์ทักษิณการสังหารหมู่ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่ได้ส่งผลให้พระมหากษัตริย์เข้ามาแทรกแซงโดยเปิดเผยและการจับกุมคุมขังคนจำนวนมากภายใต้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ น่าสนใจตรงที่ในอัมสเตอร์ดัมบอกว่าสมุดปกขาวเป็นไปตามคำบัญชาพันตำรวจโททักษิณไม่เพียงเท่านั้นจากการเปิดเผยของมติชนยังทราบว่าพันตำรวจโททักษิณถึงขนาดเขียนบทนำในหนังสือเล่มนี้เลยทีเดียวเหตุการณ์ในวันที่ สิบ เมษายนและ สิบเก้า พฤษภาคมนั้นเข้าข่ายเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่นอกจากนั้นยังให้สำนักงานแห่งนี้ตรวจสอบถึงการโจมตีอย่างเป็นระบบต่อขบวนการทางการเมืองที่อยู่เบื้องหลังคนเสื้อแดงและในของเหตุการณ์ดังกล่าวเหล่านี้ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศทั้งนี้เพื่อให้โลกได้เข้าใจว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงกำลังตกอยู่ภายใต้การโจมตีในเมืองไทย การทำหน้าที่ของนายอัมสเตอร์ดัมจึงถือว่าอยู่ภายใต้อานัตของพันตำรวจโททักษิณแบบเบ็ดเสร็จแต่ก็ไม่ถือเป็นเรื่องผิดปกติเพราะเป็นเรื่องธรรมดาของการว่าจ้าง ในสถานะผู้จ่ายเงินกับผู้รับเงินแสดงให้เห็นว่าเป้าหมายการเคลื่อนไหวของนายอัมสเตอร์ดัมจึงเปรียบดังมือปืนรับจ้างเป็นแค่เพียงทนายล็อบบี้ยิสต์เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายทางการเมืองหาใช่อุดมการณ์ประชาธิปไตยหรือการเรียกร้องสิทธิหรือเสรีภาพนายแอนดรูมาแชลหัวหน้าข่าวฝ่ายวิเคราะห์ความเสี่ยงทางการเมืองสำนักข่าวรอยเตอร์เขียนแสดงความคิดเห็นต่อหนังสือปกขาวของนายอัมสเตอร์ดัมว่าไม่ใช่รายละเอียดที่เป็นกลางสำหรับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในไทยและยังจัดได้ว่าอยู่ห่างไกลจากความเป็นกลางอยู่มาก สะท้อนได้ชัดจากการให้รายละเอียดในประวัติการเมืองไทยศัตรูของพันตำรวจโททักษิณได้รับการปฏิบัติอย่างหยาบกระด้างอาทิการเขียนประวัติของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ แต่มิตรของพันตำรวจโททักษิณกลับถูกชำระจนขาวสะอาดอย่างเช่นการอ้างถึงอดีตนายกรัฐมนตรีสมัครสุนทรเวชไว้เพียงแค่ว่าเป็นนักการเมืองกรุงเทพที่อยู่ในวงการมายาวนานเท่านั้น ชนุตราเพชรมูลสำนักข่าวทีนิวรายงาน สำหรับในวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ กลับมาพบกับดิฉันชนุตราเพชรมูลพร้อมกับทีมงานได้ใหม่ค่ะในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ